สอง สอง
ปิโป้ โคตรปิโป้เลยเออ ถ้ามดมันโง่นี่มันต้อง
You know you never me เย้ได้ขึ้นรถใหม่แล้วตุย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  เช็ค ไม่คุยด้วยหรอกเอ้าต่องไปไหนอะ
สองสองไปข้างหน้าว่ะ
ร้อนไหม
นั่งในนะขากลับอ่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ถ้าไม่นั่งในโดนต่อยด้วย
รถใหม่ว่ะ
ตัวครู อะไรกูยังเล่นเองไม่ได้เลย
โอ้ยถ่ายทอด ถ่ายดีๆเออ ดินเนอร์ ดินเนอร์กับน้องๆ ตอนนี้อยู่เมกา นั่งกินแบบ feel แบบ เออ <laughs> เมกเมกาตาย
เอออเมริกามันรักขนาดนี้ละ
อุ้ย ดินเนอร์เวอร์ ทุกคนพร้อมใจกันถ่ายนะ แฟนเพจดูได้ทุกคน อุ้ยดินเนอร์เวอร์ fulfill เวอร์ สวยไม่ไหว อุ้ยดีเวอร์
พี่ก้างแท็กหนูเหอะ
โอเค
ใครรู้จักนายกเทศมนตรีตำบลโป่งบ้าง นายกหนึ่งรู้จักไหมครับ รู้จักอ้าวต่อไป อาจารย์
หูเหนียง อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปละลาตามภาษาคนโสด
ยังยังไม่รู้ตัวอีก
คนไหนละจ้องจะขอเบอร์